มันเริ่มมีเยอะนะไอ้พระซื้อบัตรซื้อเบอร์พระเล่นหงเล่นหวยนี่แต่ลอตเตอรี่มันก็ไม่ควรมันถูกกฎหมายแต่มันไม่ถูกกฎของธรรมเอาแต่กาลามสูตรมาพูดแต่แยกแยะไม่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินพาทำก็นำคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เอาของพระพุทธเจ้านั่นเองพระสงฆ์สาวกไม่จะไม่เชื่อท่านได้ยังไง เร่งภาวนาแผ่เมตตาเข้า เราเป็นนักบวชหน้าที่ของนักบวชมันไม่มีอะไรหรอก เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาล่ะ พยายามรักษาของข้อวัดปฏิบัติไว้ สิ่งนี้แหละสิ่งที่จะปกครองคุ้มครองเจ้าของ ทุกวันนี้พระไม่มีข้อวัดนี่แหละมันถึงเสียกันอยู่เนี่ย ไม่รักษาของข้อวัดปฏิบัติ มันก็เลยทำอะไรมันก็ผาดโผนอยู่ตลอด ทำอะไรก็มักจะ เลยเถิดอยู่เสมอ เพราะไม่มี ข้อวัดปฏิบัติศีลาจารวัตรก็ไม่พากันรักษา ปฏิปทา ก็ไม่มีที่จะเป็นเครื่องดำเนินให้กับเจ้าของได้ นั่นน่ะ เพราะนั้นมันถึงได้ ผาดโผน มันถึงเสียกันอยู่อย่างเงี้ย พยายามรักษาให้ดี สิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านนำพาทำน่ะ ล้วนแล้วแต่เป็น คุณสมบัติของความเป็นพระทั้งนั้นแหละรักษาความเป็นพระของเราทั้งนั้นแหละ หากบวชมาไม่รักษา ข้อวัดปฏิบัติศีลาจารวัตรก็ไม่มีมันก็ น่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ไปไหนมาไหนก็ ได้ยินแต่เรื่องของพระของเจ้า เราไม่อยากใช้คำว่าของพระของเจ้าของนักผู้เข้ามาบวช ถ้าเป็นพระ สมบูรณ์แบบ ท่านยังไม่ทำของพวกเนี้ย เรื่องหยาบๆแค่นี้มันขนาดโลกเขาก็ยังตำหนิ แล้ว นักบวชประเภทนี้ไปทำได้ยังไง เล่นการพนนันอะไรเงี้ย ของต่ำๆของหยาบๆแค่เนี้ยยังละไม่ได้ เนี่ยถึงบอกว่า มันเริ่มมีเยอะนะไอ้พระซื้อบัตรซื้อเบอร์พระ เล่นหงเล่นหวยนี่ แม้แต่ลอตเตอรี่มันก็ไม่ควร มันถูกกฎหมายที่เขาว่าใช้ว่าคำว่ากฎหมายแต่มันไม่ถูกกฎของธรรมกฎของกรรมมันไม่ถูก มันเป็น อบายมุข มันเป็นเครื่องส่งเสริมเพิ่มกิเลสสำหรับนักบวชนะส่วนฆราวาสญาติโยมมันเรื่องของเขา คนถึงธรรมมันหากจะหยุดเองคนถึงธรรมมันก็ถึงไม่เล่นเอง แต่คนไม่ถึงธรรมนี่สิคนไม่ถึงพระรัตนตรัยนี่สิ ใจไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ใจไม่มีศาสนาอยู่ในหัวใจ แม้ผู้ก้าวเข้ามาเป็นนักบวชก็ตามแต่ มันก็ไม่พ้นที่จะต้องทำผิด เรื่องผิดเรื่องถูกมันมีมาแต่ไหนตั้งแต่ครั้งไหนๆมาก็มีอยู่อย่างนี้ ก็เห็นไหมอย่างที่ว่า ถ้าจะเอา ชี้ ตัวเป้งๆเลยอย่างเงี้ย ความผิดยิ่งใหญ่ขนาดไหนจนกระทั่ง กระเทือนมาตั้ง 2,500 กว่าปีก็เทวทัตไง พระเทวทัตเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วถ้าจะดูดีสุดๆก็ไม่มีใครเกินพระพุทธเจ้า ถ้าดูเลวสุดๆก็ไม่มีใครจะเกินเทวทัต ก็มีมาแต่ไหน พระสุทินไปนอนกับภรรยาเก่าอย่างเงี้ย ก็มีมาแต่ไหน กฎข้อบทบัญญัติที่พระองค์ทรงบัญญัติมาก็มีล้วนแล้วแต่มีแต่พระหัวดื้อทั้งนั้นแหละนะ พระที่ไม่ยอมฟัง พระไม่ยอมที่จะ อยู่ในกรอบ อยู่ในคุณงามความดีทั้งหลาย พระองค์ถึงได้ ทรงบัญญัติห้าม เพราะมันเป็นความไม่ดีไม่งามสำหรับนักบวช ถึง บทบัญญัติหรือพระวินัยแต่ละข้อละข้อละข้อ ก็คือพระที่ทำไม่ ถูกไม่ควรนั่นเองถึงได้มีบทบัญญัติขึ้นมา ที่ว่า227ข้อหรือมากกว่านั้นอีก โดยเฉพาะอาบัติทุกกฎอย่างเงี้ย นับไม่ถ้วนว่าจะทำอะไรที่จะเป็นอาบัติทุกกฎ แม้แต่ตากผ้าไม่รูดสายเสดียงก็ยังเป็นอาบัติทุกกฎความสะอาดของธรรมของวินัยขนาดไหน ตากผ้าตากแบบไหนอีกด้วย เศษ1/2อย่างเงี้ย แล้วก็พาดผ้าไปพาดไปข้างหน้าก็ไม่ได้ต้องพาดมาหาตัวเจ้าของอีกด้วยจะไปกระชากกระตุกดึงอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกเป็นอาบัติทุกกฎหมดอ่ะ คิดดูสิ พระวินัยแต่ละข้อละข้อนั่นแหละ ที่เป็นถูกบทบัญญัติขึ้นมาการบัญญัติขึ้นมาไม่ใช่จะ บัญญัติขึ้นมาก่อนนะองค์นั้นมันทำผิดขึ้นมาแล้วก็ถึงห้ามไว้ หรือบัญญัติขึ้นมาว่าเนี่ยอันนี้มันไม่ถูกไม่ควรนะอย่างเงี้ย พระกินเหล้าอย่างเงี้ย ก็กินมาก่อนแล้วอย่างเงี้ย พระกินข้าวเย็นอย่างเงี้ย พระกินมาก่อนแล้วถึงพระองค์ได้บัญญัติ พระกินเนื้อดิบ พระก็กินมาก่อนแล้วถึงพระองค์ได้บัญญัติ ทุกข้อ ที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไม่ใช่ว่าพระองค์บัญญัติขึ้นมาโดยไม่มีเหตุมีผลนะ มีเรื่องมีราวขึ้นมาแล้วถึงมาบัญญัติ ทีนี้ผู้เป็นนักบวชที่มาบวชภายหลังนะน่าจะเข้าใจได้ง่ายๆเลย เพราะเอาความผิดความถูกของผู้รุ่นผู้ก้าวเข้ามาบวชรุ่นแรก มันเป็นแบบเป็นอย่าง พระวินัยแต่ละข้อละข้อละข้ออาบัติแต่ละอย่างละอย่างละอย่าง ก็ล้วนแล้วแต่พระรุ่นเก่ารุ่นเดิมทำมาก่อนทั้งนั้น พระองค์ที่ทรงบัญญัติสำหรับพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระที่ท่านเป็นพระโดยสมบูรณ์จริงๆเนี่ย ท่านไม่เป็นอยู่แล้วท่านไม่ทำอยู่แล้ว สำหรับ ไอ้คนที่ทำก็คือคนที่มันยังไม่ถึง อรรถถึงธรรมนี่สิ มันคอยที่จะ แหวกแนวอยู่เรื่อยไอ้นี่สำคัญที่สุด เนี่ยมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยก็รู้ๆเห็นกันอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องอธิบาย เพราะเป็นทวากฎก็กฎตายตัวอยู่แล้ว กฎของธรรมของวินัยที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้เนี่ย ก็ไม่เห็นจะเข้าใจได้ยาก แต่เราไม่ใส่ใจที่จะประพฤติปฏิบัตินี่อันนี้สำคัญ โดยเฉพาะผู้ก้าวเข้ามาบวชก่อนมาบวชก็มาศึกษา นี่มาเข้าวัดเข้านาคเนี่ยพากันศึกษาให้ดีหรือพระอยู่ที่นี่ก็เช่นเดียวกัน สิ่งที่ครูบาอาจารย์พาทำน่ะเอาตามแบบอย่างของพระพุทธเจ้าท่านไม่เชื่อ ไม่ให้เชื่อ ครูไม่ให้เชื่ออาจารย์ ครูอาจารย์ท่านก็เอาแบบอย่างพระพุทธเจ้ามาใช้จะไม่ให้เชื่อได้ยังไงเอาแต่กาลามสูตรมาพูดแต่แยกแยะไม่เป็น สิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินพาทำก็นำคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เอาของพระพุทธเจ้านั่นเอง มาประพฤติปฏิบัติ พากันมาดำเนินกันอยู่เนี่ย จะไม่ให้เชื่อว่า ไม่ให้เชื่อครูไม่ให้เชื่ออาจารย์อย่างนั้นนี่ครูอาจารย์นั่นก็ พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ครูอาจารย์เลยนั่นแหละบรมครูแล้วนั่น พระสงฆ์สาวกไม่จะไม่เชื่อท่านได้ยังไง เพราะท่านรวมแล้วนับเข้าอยู่ในพระรัตนตรัยอยู่ตรงนั้นอีกด้วย ถ้าเอาแต่พระพุทธเจ้า เราจะมีเอาพระธรรมมีพระธรรมตรงไหนอีก แต่พระธรรมไม่มีจะ ปฏิเสธพระสงฆ์ได้ไงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าพูดถึงว่า ปลามันก็คือปลาตัวเดียวกันงูก็งูตัวเดียวกันนั่นแหละมีทั้งหัวมีทั้งตัวมีทั้งหาง จะไปตัดทอนออกได้ยังไง ตัดอันหนึ่งมันก็เสียอันหนึ่ง เข้าใจพระพุทธเจ้าก็เข้าใจในธรรมคำสอนของพระองค์อันพระองค์จะทรงตรัสไว้ไงวะเห็นธรรมคือเห็นเราตถาคต ถ้าเห็นอยากเห็นตถาคตก็ให้ปฏิบัติธรรม ตาม ความเป็นจริงนะไม่ใช่ปฏิบัตินี้หน่อยคุณไม่รู้เรื่องแล้วคุณไปโมเมเอาอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ ความเป็นพระสงฆ์ก็จะปรากฏขึ้นมาผู้ปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าตามคำสอนของพระองค์ นับเข้าเป็นพระสงฆ์ได้ ตั้งแต่สุปฏิปันโนเนี่ยอุชุยายาสามิจิปฏิปันโนเนี่ย ก็อันเดียวกันอยู่แล้วไปแยกแยะออก บอกว่าไม่ให้เชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ ทั้งที่ ครูบาอาจารย์โบราณกาลท่านก็ ก็นำสิ่งพวกนี้เองสมบัติของพระพุทธเจ้านี่เองมา สืบทอดกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะไม่เชื่อได้ยังไง นี่แหละแอบกินกับกาลามสูตรจนเกินเหตุ ทั้งที่อธิบายก็อธิบายไม่รอบ เข้าใจก็เข้าใจไม่แจ่มแจ้ง ไม่เชื่อไม่เชื่อครูเชื่ออาจารย์ แล้วพระพุทธเจ้าก็เป็น ครูเป็นอาจารย์ชั้นเอกชั้นเยี่ยมอีกด้วย นี่แหละบรมครู เขาไม่ใช่ครูเหรอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ ว่านี่สงฆ์สาวกของเราอย่างเงี้ยเขาจะไม่เชื่อเหรอ สุดโต่งนี่พวกเราเนี่ย นี่มันถึงเสียกันอยู่อย่างเงี้ย ไม่พากันรักษา อะไรของดีที่มันมีค่าก็ไม่ได้มีอยู่ตรงไหนมีอยู่ในพระรัตนตรัยน่ะมีในพระพุทธมีอยู่ในพระธรรมมีอยู่ในพระสงฆ์นั่นเองแต่นอกนี้ไปแล้วมันก็ไม่ใช่ละ ที่พากันทะเลถลายอยู่นี่ก็เพราะไม่มีพระรัตนตรัยในหัวใจนั่นเอง ถึงพากันละเมิดอยู่เรื่อย อย่างที่ว่าอาบัติแต่ละข้อละข้อละข้อกันอย่างเงี้ย ก็เป็นสมบัติของใครใครเป็นคนบัญญัติถ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า นำมาเป็นเรื่องธรรมเรื่องวินัยพระวินัยก็เป็นธรรมอันหนึ่ง ธรรมในส่วนต้น แต่เรียกพระวินัยก็ได้เรียกธรรมวินัยมันก็ถูก ก็อันเดียวกันนั่นแหละ จะไปแยกกันออก แล้วจะไปเอาอันหนึ่งแต่จะไปตัดอันหนึ่งทิ้ง เอาของมันอยู่ด้วยกัน ให้พากันรักษาข้อวัดปฏิบัติวันนี้ ล้วนแล้วแต่ ออกมาจากธรรมจากวินัยนั่นเอง อย่างเรื่องศีลอย่างเงี้ย ก็สงเคราะห์เข้ามาส่วนนี้ไป ส่วนจะสงเคราะห์ในด้านสมาธิก็มีสงเคราะห์ในด้านปัญญาก็มี ศีลสมาธิปัญญาถึงมัน ท่านนึง ว่าไตรสิกขา พวกก้าวเข้ามาบวชเนี่ยควรจะ ได้เรียนรู้ ควรจะได้ศึกษาควรจะได้ปฏิบัติ จะไปเอาอันใดหนึ่งมันก็ไม่ได้ ต้องพยายามรักษากันไว้ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้มันเริ่ม ลบเลือนไปที่จนไม่เหลือแล้ว ข้อวัดปฏิบัติปัดกวาดตีตัด ทำข้อวัดอะไรต่อมีอะไรแทบจะไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยตอนเนี้ย ขนาดขึ้นกุฏิขึ้นศาลาก็ยังไม่มีผ้าเช็ดเท้าขึ้นไปรอยเท้าอย่างนั้นเพราะว่าท่านเป็นอาบัติอะไรนั่นมีแต่อาบัติทุกกฎทั้งนั้นทุกก้าวย่างด้วย ความ ไม่ใส่ใจเรื่องอาบัติเล็กๆน้อยๆมันก็คือความที่เราไม่ ใส่ใจในตัวของเพราะนั้นมันเพียงพำ ทำเป็นชินไปเรื่อยไปเรื่อยจนอาบัติหนักก็ไม่รู้เรื่องแหละทีนี้ จากอาบัติเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ย ถึงว่าทำเป็นเครื่องชำระพระวินัยเป็นเครื่องนำออกถึงโทษทั้งหลาย หากนักบวชไม่สนใจของพวกนี้มันก็หมดคุณค่าเท่านั้นเอง วันนี้วันพระ หน้าเข้ามาเราคำบูชาพระรัตนตรัยเพราะพวกเราไม่มีพระรัตนตรัยในหัวใจนี่เองมันถึงได้ เอามาก็เป็นข้อแอบข้ออ้าง มีในหัวใจ ไม่ว่าใครไม่ว่านักบวชหรือฆราวาส มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงหมด และเป็นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะอีกด้วย ถ้าไม่มีพระรัตนตรัยในหัวใจความที่เป็นหิริโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปละอายต่อบาปมันก็จะไม่มี สิ่งนี้แหละที่ว่าคนเข้าถึงพระรัตนตรัยหรือเข้าไม่ถึง สิ่งนี้จะเป็นเครื่องพิสูจน์ ตัวเอง ว่าไป
อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ว่าไป
นะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาภัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นาจกีตวาทิตาวิสุขทัสสนะ ธารณคันธวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย อย่าให้พรนะดินให้พร สัพพโรควินิโม โต สัมภสันตาภวังสิโตภเว รมติกันโต นิมพุทโธจตุวังภวัน พีติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินัสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสี สนิจังวุธาปจายโน โรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง